ความสัมพันธ์นิ้งกุลสตรี ทัช ณ ตะกั่วทุ่ง สำหรับอดีตคู่ขวัญในตำนานทัช ณ ตะกั่วทุ่งและนิ้งกุลสตรีที่เคยร่วมงานกันตั้งแต่ปี 2538 ในละครเรื่องภูตพิศวาสจากนั้นก็ได้ร่วมงานกันอีกเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักไร้อันดับพริกกับเกลือแสงดาวฝั่งทะเลนอกจากนี้ยังเล่นภาพยนตร์ด้วยกันเรื่องเกิดอีกทีต้องมีเธอก่อนหน้านี้คงเป็นความจริงที่คนรุ่นใหม่ยุคคู่จิ้นคงแทบไม่รู้จักนิ้งกุลสตรีอดีตนักแสดงค่าย RS ที่กำลังตกเป็นข่าวว่าป่วยเสาะหาสอบถามจากคนใกล้ชิดที่เหลืออยู่ก็คงจะมีดีเจโจ้เฉลิมศักดิ์ผู้จัดการของทัช ณ ตะกั่วทุ่งเขาเผยถึงไดอารี่ชีวิตและหัวใจของอดีตนางเอกชื่อดังนิ้งกุลสตรีไดอารี่ที่เขาจดจำและเป็นอีกหนึ่งบทสำคัญของวงการบันเทิงไทยซึ่งไดอารี่บันเทิงช่วงหนึ่งบันทึกเอาไว้ว่าหลังจากทัชนิ้งมีปากเสียงในรถยนต์ส่วนตัวนิ้งก็ลงจากรถแล้วก็โดนปล้นกลางทางไม่นานนิ้งและทัชก็เลิกกันปิดตำนานคู่ขวัญ7 ปีเธอผันตัวไปเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินดังผมเจอเขาครั้งหนึ่งที่สิงคโปร์ระหว่างนั่งเครื่องกลับประเทศไทยและก็ได้มาติดต่อกันผ่านเฟซบุ๊กเรื่อยมาทราบว่าเธอแต่งงานแล้วกับกัปตันของสายการบินดังกล่าวและนิ้งไม่มีบทจนถึงทุกวันนี้และล่าสุดทัช ณ ตะกั่วทุ่งโพสต์ภาพที่เคยร่วมงานกันในอดีตพร้อมแคปชั่นในไอจีว่านิ้งเราได้ติดตามข่าวนิ้งไม่สบายมาตลอดเรารู้สึกไม่สบายใจเลยเข้มแข็งและอดทนไว้ขอให้นิ้งหายเร็วๆนะเพื่อนคนนี้ขอเป็นกำลังใจให้นิ้งและครอบครัวของนิ้งด้วยครับซึ่งสำหรับผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกคือเรื่องเกิดอีกทีต้องมีเธอนิ้งแสดงกับทัช ณ ตะกั่วทุ่งมีปรัชญาปิ่นแก้วเป็นผู้กำกับผลงานภาพยนตร์เรื่องนั้นน่าจะมากกว่า 20 ปีแล้วหนังเกิดอีกทีฮิตระเบิดเหี่ยฮ้อโกยตังเป็น7หลักและเกิดคำว่าคู่ขวัญส่งผลให้ทั้งทัชและนิ้งกลายเป็นคู่รักนอกจอในเวลาต่อมา2 ปีถัดมาเธอมีผลงานภาพยนตร์เรื่องรักเอยของหม่อมน้อยและมีผลงานภาพยนตร์อื่นๆตามมาอีกมากมายเลยล่ะค่ะ